สวัสดีค่ะ Topsib เบียนเป็นเรื่องปกติที่เหล่าคนสุดเฟี้ยว มักจะทำอะไรแปลกๆกันอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเป็นพนักงานตามร้าน ต่อให้เปรี้ยวแค่ไหนก็อย่าหาทำ เพราะเดี๋ยวจะเป็นแบบพวกเขาเหล่านี้ที่ดันไประห่ำผิดที่ผิดเวลา หาเรื่องให้ตัวเองโดนไล่ออกในชั่วค่ำคืนซะงั้น ใครจะโดนข้อหาไหนบ้าง บอกเลย ฟังแล้วต้องปวดตับแทนแน่นอน คนงานเหมืองเต้นฮาเลมเชค หลายคนน่าจะจำกระแสการเต้นสุดฮิตฮาเลมเชคในช่วงปี 2012 ได้ กับเพลงสั้นๆที่ในช่วงแรกจะต้องมีคนออกมาเต้นหนึ่งคน โดยที่คนรอบๆต้องทำเป็นนิ่ง หลังจากนั้นก็ออกลีลาท่าทางกันเต็มที่ มันถึงใจขนาดนี้จึงกลายเป็นไวรัลและมีคนทำตามกันเพียบ ไม่เว้นแม้แต่เหมืองในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย เมื่อคนงาน 15 คนต้องการหาอะไรทำเพื่อให้ตัวเองกระปรี้กระเปร่าในยามตี 2:30พวกเขาจึงถอดเสื้อเต้นตามเพลงฮิตบ้าง โดยไม่ลืมบันทึกคลิปท่าเต้นสุดระห่ำเหล่านี้เอาไว้ด้วย แน่นอนค่ะว่าการกระทำดังกล่าวขัดกับกฎความปลอดภัยทำให้คนงานแก๊งนี้ถูกปลดออกจากการทำงานในโครงการเหมืองตลอดชีพไปโดยไม่ทันตั้งตัวอันนาเต้นเฉยๆไม่ว่าแต่ดันคลิปหลุดออกมาเนี่ยสิ สมควรโดน พนักงานโชว์เหยียบผักสลัด เป็นความผิดร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นกับฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่างเบอร์เกอร์คิงเลยทีเดียว เมื่อมีผู้ใช้เว็บบอร์ด 4chan ปริศนาคนหนึ่ง ได้โพสต์ภาพตัวเองใส่รองเท้าสีดำยืนอยู่บนภาชนะสำหรับใส่ผักสลัด พร้อมข้อความว่านี่คือผักสลัดที่คุณรับประทานที่ร้านเบอร์เกอร์คิงแหมล่อเป้ามาขนาดนี้ผู้ใช้คนอื่นๆ จึงตามหาที่มาของภาพว่าเป็นพนักงานร้านสาขาไหน ไม่นานก็พบว่าภาพนี้มาจากเมลฟิลไฮในโอไฮโอ พร้อมกันทั้งช่วยรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับสำนักงานใหญ่ทราบ ในที่สุดพนักงานใจกล้าคนนี้ก็โดนเชิญออก กลับไปวิจัยฝุ่นต่อในวันรุ่งขึ้น เอาเป็นว่าถ้าหางานใหม่ได้ก็อย่าทำตัวเปรี้ยวซ่าอีกล่ะ พลังขุดเผือกของชาวเน็ตน่ากลัวนะจะบอกให้ พนักงานร้านพิซซ่าเริ่มพิเรนกับอาหาร เรื่องความสะอาดและสุขอนามัย ร้านอาหารทุกแห่งต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนนิสัยแย่ชอบเล่นพิเรนกับอาหารที่ต้องเสิร์ฟให้กับลูกค้า หลุดเข้ามาทำงานจนได้ โดยเป็นพนักงานจากร้านพิซซ่าแบรนด์โดมิโนคนหนึ่งนำชีสมาทำท่าแหย่ใส่จมูก แล้วนำไปใส่ในอาหารเหมือนเดิม ขณะที่อีกคนใช้นิ้วมือจิ้มที่อาหารโดยไม่สวมถุงมือ และอีกสารพัดรูปแบบที่เห็นแล้วต้องร้องยี่ ซึ่งเราจะไม่มีทางรู้เลย หากพวกเขาไม่ได้อัดคลิปออกมาลงโซเชียล และเมื่อชาวเน็ตรู้ มีหรือตำรวจจะไม่รู้ ได้ข่าวว่ามี2คนถูกทางการจับในคดีอาญาฐานจำหน่ายอาหารที่ไม่ได้มาตรฐาน แถมองค์การด้านอนามัยก็ได้ลงมาตรวจสอบร้านพิซซ่าสาขานี้ในทันทีด้วย เล่นผิดที่ก็ต้องโดนดีแบบนี้แหละ พนักงาน KFC อาบน้ำในอ่างล้างจาน เรื่องมีอยู่ว่าพนักงาน KFC ประจำสาขาแอนเดอร์สันในแคลิฟอร์เนีย ทั้ง 3 คนนี้อยากทำอะไรสนุกๆหลังการเข้ากะอันแสนยาวนานเลยปิ๊งไอเดียการแช่น้ำอุ่นในอ่างล้างจานของร้านนี้แหละ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้มันจะเป็นความลับตลอดไป ถ้าหนึ่งในนั้นไม่ได้แชร์ภาพเอาไว้ และอวดความสนุกลงบน MySpace ส่วนตัว โดยไม่คิดเลยว่าหลังจากนี้จะต้องโดนอะไรบ้าง เมื่อผู้จัดการสาขาเห็นโพสต์นี้เข้า ก็ได้มาจัดการลงโทษทางวินัย ด้วยการเชิญทั้งสามสาวสุดห้าวออกจากงานทันที ที่น่าตลกไปกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้น เพราะ 4 เดือนก่อนหน้านั้น ก็มีภาพของพนักงานเบอร์เกอร์คิงในโอไฮโอ ลงไปตีฟองสบู่ในอ่างล้างจาน จนโดนไล่ออกเช่นกัน นี่สินะที่เรียกว่าอ่างเป็นเหตุ ตำรวจให้คนทำผิดโยนเหรียญเสี่ยงทาย คุกกี้เสี่ยงทายอาจจะเป็นแบบอร่อยปั๊บรับโชค แต่ถ้าเป็นกรณีเหรียญเสี่ยงทายแบบในเหตุการณ์นี้ ถูกไล่ออกสถานเดียว เรื่องก็มีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจอร์เจีย2คนเข้าสกัดรถของหญิงสาวนางนี้ เนื่องจากเธอขับรถเร็วกว่ากำหนด โดยเธอให้เหตุผลว่ารีบเหยียบเพราะกลัวไปทำงานสาย ขณะที่ตำรวจกำลังตรวจสอบใบขับขี่ ก็คุยกันว่าจะใช้แอปพลิเคชันโยนเหรียญตัดสิน ถ้าออกหัวคือจับกุม หากเป็นก้อยจะปล่อยไป ปรากฏว่าผลออกมาเป็นก้อย แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็จับกุมอยู่ดี เอาเมื่อวิดีโอเหตุการณ์นี้ถึงมือผู้บัญชาการ กลายเป็นว่าสองตำรวจถูกไล่ออกทันที เพราะแสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม และทำให้หน่วยงานตำรวจเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างหนักนั่นเอง อยู่ดีไม่ว่าดี หาเรื่องใส่ตัวซะงั้น เฮ้อ พนักงานสายการบินนอนเกลื่อนพื้น พนักงานสายการบินทุกคนถูกคาดหวังว่าต้องรับมือกับทุกสภาวะได้ ทั้งจัดเตรียมความพร้อมบนเครื่อง ดูแลผู้โดยสาร เผชิญกับสภาพอากาศที่ไม่เป็นมิตร รวมถึงระยะเวลาบินที่ยาวนาน แต่พอเห็นพวกเขาและเธอนอนเกลื่อนพื้น หลายคนจึงตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะในวันนั้นมีพายุเข้าที่เมืองปอร์โต ประเทศโปรตุเกส สายการบินจึงต้องลงจอดที่มาลากา ประเทศสเปนหรือเปล่า เลยถือโอกาสพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าที่อาจเกิดจากทางสายการบินใช้งานหนักเกินไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องก็โป๊แตกว่าภาพนี้ถูกจัดฉากขึ้นมาทั้งหมด โดยมีหลักฐานเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ไม่เกี่ยวกับสายการบินแต่อย่างใดมัดตัวจนดิ้นไม่หลุดขนาดนี้ ก็ต้องโดนพักงานให้นอนอยู่บ้านเฉยๆกันยาวๆ สมใจอยากละทีนี้ ผู้ประกาศข่าวเผลอพูดคำหยาบคาย การทำงานวันแรกจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ไม่แปลก แต่ถ้าเป็นผู้ประกาศข่าวและเผลอพูดผิด การงานอาจจะดับได้ในพริบตา เช่นเดียวกับ AJ คีเมนเท ผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ KFYR-TV ที่ดันเผลอพึมพำออกมาเป็นคำหยาบคาย ตั้งแต่รายการเริ่ม on air ซะได้ และบังเอิญผู้ชมดันได้ยินกันทั่วประเทศอีก แม้ว่าผู้ประกาศอีกคนจะพยายามสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้น แต่สุดท้ายเขาก็ถูกไล่ออก หลังจบรายการในวันนั้น ภายหลังคีเมนเทได้ออกมาขอโทษบนทวิตเตอร์พร้อมให้เหตุผลว่าตอนนั้นกำลังซ้อมอ่านข่าวอยู่ โดยไม่รู้ว่าไมค์เปิดแล้ว แต่ทางนี้ก็ยอมรับผิด และพยายามจะไม่ให้พลาดอีก ก็หวังว่าถ้าได้งานใหม่จะไม่เผลอหลุดออกมาอีกนะ
Gay.
Good evening, I'm Van Tu. You may have seen our new
เซลแมนแบรนด์ดังโพสต์ภาพเช็คเงินเดือน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวกกรูมเซลแมนตัวท็อปของร้านเสื้อแบรนด์ดังราคอสเขาสามารถทำยอดขายได้สูงกว่า 1.2 ล้านบาท ในระยะเวลาไม่นาน จึงคิดว่าน่าจะได้เงินเดือนบวกค่าคอมมิชชั่นอื้อซ่าสมกับหยาดเหงื่อและน้ำตาที่เสียไป แต่พอได้เช็คเงินเดือนมาถึงกับงงเลยว่าพิมพ์ตัวเลขตกไปบ้างหรือเปล่า เพราะมันไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตและเลี้ยงลูกแฝดเลย จึงโพสต์ภาพเช็คเงินเดือนที่ได้ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจให้ชาวเน็ตได้รับรู้ หลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์ เวทถูกฝ่ายบุคคลของบริษัทเรียกไปต่อว่าข้อหาละเมิดต่อการรักษาความลับของบริษัท ก่อนจะไล่เขาออกจากงานเป็นการตบท้ายอีกด้วย สงสารก็สงสาร แต่หากมองอีกมุมก็ไม่ควรอยู่ดี หวังว่าหลังจากนี้จะหางานใหม่ได้เร็วๆนะ นักบินอนุญาตให้นางแบบเข้าห้องนักบิน เพราะโดนความสวยบังตาแท้ๆและทำให้สองนักบินของสายการบินอาร์เจนตินาโดนแจกซองขาวและไปเตะฝุ่นกันแทบจะทันที สาเหตุก็มาจากวิกตอเรีย ชิโปริตากิส นักแสดงและนางแบบจากเพย์บอยขอเข้าไปชมห้องนักบิน ซึ่งปกติแล้วจะไม่ใครเข้าง่ายๆ แต่พวกเขากลับอนุญาตให้เข้าชม ไม่เพียงเท่านั้นยังให้เธอลองควบคุมการบินเอง แม้ในขณะบินขึ้นและร่อนลงอีกด้วย แต่คนจะซวยมันช่วยไม่ได้ เนื่องจากวิกตอเรียได้บันทึกวิดีโอระหว่างเข้ามาในห้องนักบิน และเซลฟี่กับทั้งสองคนไว้เป็นหลักฐานอีกทำให้สายการบินได้ทราบถึงพฤติกรรมที่เสี่ยง และละเมิดกฎการบินอย่างร้ายแรง พวกเขาจึงพ้นสภาพการทำงานณบัดนั้น รวมไปถึงแจ้งข้อหาอาญากับทั้งสามแถมให้อีกหนึ่งกระทง แม้ไม่น่าเลยจริงๆ พนักงานเลียแผ่นแป้งทาโก้ ความเปรี้ยวซ่าท้าซองขาวของพนักงานไม่ได้มีแค่ร้านพิซซ่าหรือไก่ทอดผู้พันเท่านั้น ร้านอาหารเม็กซิกันชื่อดังอย่างทาโก้เบลก็ติดโผกับเขาด้วยเช่นกัน เราไม่รู้ว่าอะไรโดนใจพนักงานในนี้ เพราะอยู่ดีๆ เขาดันแชร์ภาพตัวเองกำลังเลียแถวแผ่นแป้งทาโก้ด้วยท่าทางสุดเซ็กซี่ขยี้ใจกล่าวว่าโพสต์ลงโซเชียลแล้วคงเรียกยอดไลค์ได้กระหน่ำแต่หลังจากทางสำนักงานใหญ่เห็นภาพพวกนี้เข้า พบว่าพวกเขามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ส่งผลให้พ่อหนุ่มคนนี้กับเพื่อนอีกคนถูกลงโทษทางวินัย ด้วยการไล่ออกสถานเดียว เป็นเพราะภาพนี้แท้ๆเชียวทำให้สำนักงานใหญ่ต้องรีบออกมาแถลงการและขอโทษลูกค้าสำหรับการกระทำของพนักงานร้านอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว โดนไล่ออกเพราะใส่เสื้อสีส้ม ชุดสำหรับใส่ไปทำงานหลายคนอาจจำเป็นต้องใส่ตามฟอร์มที่กำหนด แต่ถ้าเลือกได้ ใครๆก็อยากใส่ชุดที่เราชอบ เหมือนกับกรณีของพนักงานสำนักงานกฎหมาย เอลิซาเบธ อาร์เวลบอน ทั้ง 14 คนที่นัดกันใส่เสื้อเชิ้ตสีส้มในวันศุกร์เพื่อสื่อถึงการกระตุ้นพลังงาน เพิ่มความสดชื่นสนุกสนาน ช่วยพวกเขารู้สึกกลมเกลียวเป็นทีมเดียวกันเวลาออกไปดื่มฉลองหลังเลิกงาน ถึงแม้จะมีเหตุผลที่ดูดี แต่ในวันนั้นพวกเขาถูกไล่ออกกันยกทีม เพราะในเมืองเดฟิลบีช ฟลอริดา การใส่เสื้อสีส้มสื่อถึงการประท้วง และทำให้เจ้าของบริษัทรู้สึกไม่พอใจในเรื่องนี้ แม้ว่าวันนั้นจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก็ตาม หรือต่อให้พวกเขาจะอธิบายอย่างไร สุดท้ายทั้ง 14 คนก็ต้องมองหางานใหม่อยู่ดี โค้ชโดนไล่ออกเพราะชนะคะแนน 100-0 ชัยชนะนั้นเป็นเรื่องน่ายินดี ยิ่งทำคะแนนได้ขาดลอย หรือทุบสถิติได้ ยิ่งน่าดีใจเข้าไปใหญ่ แต่คงไม่ใช่กับการแข่งขันบาสเกตบอลหญิง ของนักเรียนมัธยมปลายในเท็กซัส เมื่อโรงเรียนโควิแนนเอาชนะโรงเรียนดัลลัสอะคาเดมีไปได้ด้วยคะแนน 100-0 เพียงแค่ครึ่งเกมก็ทำคะแนนนำโด่งไปถึง 59 คะแนนแล้ว กระทั่งจบด้วย 100 คะแนนในช่วง 3 นาทีสุดท้าย และหลังจากจบเกมนี้โค้ชของโรงเรียนโควินแนนก็ถูกไล่ออกทันที เพราะทางโรงเรียนเห็นว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่น่าภูมิใจสักเท่าไหร่ เนื่องจากอีกทีมเป็นนักเรียนพิเศษ และคะแนนที่ได้ไม่สมกับเป็นชาวคริสต์ที่ต้องมีความเมตตาต่ออีกฝ่าย ซึ่งแน่นอนว่าโค้ชเองก็งง เพราะทุกคนเล่นเต็มที่ไปตามเกม จนเอาชนะมาได้ด้วยเกียรติและความซื่อสัตย์เลยด้วยซ้ำ เฮ้อ เก่งผิดที่ก็แบบนี้ ยังไงก็ขอให้ได้งานใหม่เร็วๆนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ